วัดมหาพฤกษารามคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อวันก่อนนี้เนี่ยทนายอนันต์ชัยเนี่ยเข้าไปที่วัดแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับมีการตั้งมาเฟียกันขึ้นมาปกครองวัดแล้วท่านเจ้าวาดเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็มีพระหมูเนี่ยนะฮะขึ้นมาบริหารจัดการ
อืม
จนในที่สุดเนี่ยวันที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยลงไปในพื้นที่ทีมข่าวช่อง8ก็ไปด้วย
ครับ
ขอเปิดภาพเก่าตอนที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยเข้าไปพูดคุยในกุฏิเพราะภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่เขาประทะกันเนี่ยก็ไม่ได้ตีอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่เหมือนกับชาวบ้านจะขอเข้าไปคุยกับเจ้าอาวาสสุดท้ายตำรวจเนี่ยกับพระผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยเหมือนกับต้องเปิดพระอุโบสถเพราะว่าเจ้าอาวาสอยู่กับพระหมูข้างในแต่เรายังไม่เคยเห็นพระหมูเลยถูกไหม
อืม ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดวันนี้ครับผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่อง8เราได้เจอกับพระสิทธิชัยสิริพัทโทหรือว่าพระหมูแล้ว ล่าอ๋อนี่กับท่านเจ้าอาวาสใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ฮะตอนที่ทีมข่าวช่อง8เข้าไปกราบนมัสการทั้งท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระหมูอย่างแรกเลยก็คือพระหมูเป็นมาเฟียคุมวัดนี้แล้วหรือไม่แล้วผลประโยชน์อะไรต่างๆตามที่เขากล่าวหากันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพระหมูบอกไม่จริงเลยท่านดูแลเจ้าอาวาสเสมือนพ่อ
กันฮะ
พระหมูเปิดใจกับเราบอกว่าสมัยอาตมาเด็กๆอาตมาวิ่งเล่นคอยตามหลวงพ่อแล้วพอบวชเป็นพระหลวงพ่อท่านเริ่มชราภาพอาพาธ ก็ต้องดูแลเรื่องถ้าพูดแบบบ้านเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
อืม
แล้วถามบอกพระหมูก็วันที่ทางด้านของทนายอนันต์ชัยกับชาวบ้านมาล้อมวัดกันน่ะเขากำลังสงสัยว่าพระหมูไปดึงองค์กรอะไรบางอย่างมา NRO เนี่ยนะฮะใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็เหมือนเอาชายชุดดำมาคุมวัดหมด ยืนยันว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่มาเฟียแต่คืออะไร
ไม่ใช่มาเฟียแล้วก็ชายชุดดำที่ว่าอยู่ในองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติเนี่ยอันนี้เขาก็เป็นโยมอุปถากที่นี่เหมือนเป็นศิษย์ที่วัดเนี่ยแหละก็เข้ามาดูแลด้วยกัน
ไม่แต่ประเด็นคือทนายชัยบอกพวกคุณทำไมใส่ชุดคำว่าโพลิสทีมงานมันมีภาพที่ทนายอนันต์ชัยจับชายชุดดำหันหลังอะตรงหน้าประตูโบสถ์อะเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาประกอบหน่อยแล้วกันนะฮะตรงหน้าประตูโบสถ์เลยฮะที่เขาเถียงกันตรงด้านหน้า แล้วทนายอนันต์ชัยเนี่ยจับหันหลัง
อ่า
นี่เห็นไหมภาพนี้
ใช่ฮะ
ก็เนี่ยดันไปใส่คำว่าโพลิสใช่ไหมคือตำรวจแต่พระหมูไม่ได้ตอบ
อืม
แต่พระหมูก็บอกว่าเป็นชุดที่ลูกศิษย์หามา
ใช่ฮะ
ทำไม หามาทำไม
ก็เบื้องต้นบอกว่าก็เอามาคุมภายในวัดนี่แหละมาดูแลเรื่องความปลอดภัยเพราะก่อนหน้านี้มันมีเรื่องขโมยขโจรด้วย
นี่ อ๋อ
ส่วนวันนี้ไม่มีแล้วนะชุดดำอ่ะตอนนี้เป็นชุดขาวกันหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่มีชุดดำทุกวันนี้เหลือแต่ชุดขาวคือคนทำบุญ
อืม
ไม่จริงเลยโยม น่าจะเป็นการเสียผลประโยชน์ของ ฝั่งที่เขาจ้องที่จะล้มหลวงพ่อมาตั้งนานแล้ว แต่อันนี้ขออนุญาตยังไม่ พูดอะไรมากไปกว่านี้ เดี๋ยวรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขา ดำเนินการไป
แล้วที่บอกว่าเราเนี่ย ต้องการที่จะมาดูแลใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ย เพื่อที่หวังว่า จะมายึดอำนาจหรือว่าการบริหารหรือว่าผลประโยชน์ภายในวัดจริงไหมครับ
เป็นไปไม่ได้โยม ก็อย่างที่หลวงพ่อให้สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้เราจะเอาอำนาจเอาอะไรตรงไหนไปตามที่เขากล่าวหาหรือใส่ร้ายได้ยังไง สิ่งที่เขาพยายามทำทุกวันนี้ คงเป็น ไพ่ใบสุดท้ายของเขาแล้วมั้ง เขาถึงต้องดิ้นทุกวิถีทางจริงๆอาตมาไม่ได้เป็นคนแต่งตั้งเนื่องจากโยมที่เป็นลูกศิษย์ของท่านนะอุปถากท่านมาตั้งแต่
นี่คุณผู้ชมครับประเด็นก็คือที่กำลังพูดถึงมีการแต่งตั้งไวยาวัจกรใช่ไหม
ครับใช่
แล้วก็บอกชาวบ้านไม่พอใจวันนี้เราเจอท่านเจ้าอาวาสพระราชวัชิราภรณ์ครับท่านเจ้าอาวาสวัดมหาพฤฒารามซึ่งวันนี้ตอนที่ช่อง8คุยด้วยด้วยความเคารพจริงสติสัมปชัญญะท่านก็ยังใช้ได้
ใช่ฮะ
แข็งแรงแล้วไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์อันนี้ตามที่ท่านบอกกับเรานะครับ
ครับ
และท่านก็ยืนยันว่าไวยาวัจกรท่านก็เป็นคนตั้งขึ้นและพระหมูดูแลท่านเป็นอย่างดี
ว่าเราแต่ง ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของหลวงพ่อที่จะตั้งใครก็ได้ในไปในวัด นี่หลวงพ่อดูแลอยู่ในฐานะที่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดใช่ไหม อย่างนี้พวกขัดผลประโยชน์ของเขาน่ะเขาก็ไม่ยอม เขาหาเรื่องให้เราพูดต่างๆนานา ถามว่าเราแต่งตั้งไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามกฎหมายที่รัฐสมาคมเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ เขาหลวงพ่อยังมีสติปัญญาใช้ได้อยู่ยังแข็งแรงอยู่ เขามองว่า เขามองว่า เขาขัดผลประโยชน์ของเขาเน่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ ความจริงมันก็ไม่มีอะไรอ่ะอย่างพระนี่บวชได้ ยังไม่ถึง4 พรรษาเลยยังไม่คนนิสัยมุตตะกะเลย
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะท่านก็ลองพิจารณาเอาว่าจากการคุยท่านคุยแบบ
อืม
อัลไซเมอร์ไหมล่ะ
อืม
อ่ะลองดูนะฮะเพราะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหลังจากที่ช่อง8ไปตามเรื่องนี้ส่วนท่านไวยาวัจกรคุณเปรมวิทย์บอกเลยบอกสงสัยมากอ๋อเห็นบอกใส่ชุดดำด้วยป่ะวันนั้นใส่ป่ะ
ใช่ใช่เมื่อวานนี้จริงๆมี
มีป่ะมีภาพ
แต่ว่าตัวของคุณเปรมวิทย์ไม่ได้ใส่ชุดดำแต่ว่าเนี่ยลูกน้องแกทั้งนั้นเลยฮะที่ใส่ชุดดำเนี่ยแกก็บอกว่ารู้จักกันทุกคนแล้วจริงๆมากันแค่6คนเท่านั้นเองแบ่งเวรกันกลางวันแล้วก็กลางคืนเจ้าตัวบอกว่าจริงๆเนี่ยการแต่งตั้งไวยาวัจกรถูกแต่งตั้งโดยท่านเจ้าอาวาสโดยตามกฎแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งเองก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสรูปเก่าที่เคยมรณภาพไปเนี่ยก็มีไวยาวัจกรและพอมรณภาพปุ๊บไวยานั้นก็หมดวาระหน้าที่ไปตัวพี่เปรมวิทย์เองก็ขึ้นมาหลังจากตัวเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยแต่งตั้งขึ้นมาแล้วยืนยันว่าท่านแต่งตั้งโดยสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนไม่ได้ว่าไปปลอมลายเซ็นท่านหรือปลอมแปลงเอกสารในการแต่งตั้งขึ้นมาฮะ
เอาเหรอ
ไม่ได้บอกครับอยู่ๆก็แห่กันมาบุ้มบั้มแต่เรามาวิเคราะห์ได้นะครับเพราะว่าเราตั้งกล้องไว้รอบวัดเนี่ย เนื่องจากเมื่อก่อนกล้องของวัดเนี่ยมี20กว่าตัวโดน หัก หัวกล้องโดนตัดสายอะไรเงี้ย มันก็คงจะมีก่อนที่ผมจะมาถึงเนี่ยมันน่าจะมี ก็จากการ บอกเล่าจากในวัดก็จะมีพวกขโมยนะครับพวกยาเสพติด พวกจรจัดเต็มไปหมดมานอนมาอะไรเนี่ยพอเรามาทำกล้องแล้วเรามีรปภ.มาเนี่ยทำให้พวกจรจัดไม่มีในวัดพระที่ดีก็มาบอกโอ้ดีนะไม่มีพวกจรจัดไอ้พวกที่เหมือนลักษณะเป็นขี้ยา ค่ำมืดไม่นอนเนี่ยก็เบาบางนะครับ
ตรงนี้หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้บางคนเนี่ยพออาศัยประโยชน์วัดไม่ได้ก็เลยเหมือนกับตั้งกลุ่มขึ้นมาอ้าวทั้งหมดนี้ลองฟังความสองด้านจบฮะ